วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย 16 พฤศจิกายน 2568 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนูทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้ทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูนะครับ เพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 รวม 22 เมนูนะครับในวันนี้ ก็เข้าสู่เมนูที่ 1 เลยนะครับ โดยเมนูที่ 1 จะเป็นเมนูกลุ่มของอาจารย์ปุ้ยนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับเฉพาะ 10 ใต้ชุดที่ 3 ของอาจารย์ปุ้ย สถิติการเดินของตัวเลขดับชุดนี้รวมหลุด 3 ครั้ง โดย 1 พฤศจิกายนดับ 10 ใต้ 4 ออก 8 7 10 ออก 8 ผ่าน ส่วน 16 พฤศจิกายน เมนูอาจารย์ปุ้ยได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับเฉพาะ 10 ใต้ 2 หน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ 1 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 2 จะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีก 1 ชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 ใต้ชุดที่ 5 หน่วยไม่เกี่ยว สถิติการรังสรรค์เมนูรวมหลุดอยู่ 4 ครั้ง ในวันที่ 1 พฤศจิกายนดับเฉพาะ 10 ใต้ 3 ออก 8 7 10 ออก 8 ผ่าน ส่วน 16 พฤศจิกายนวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 ใต้ 0 หน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ 2 นะครับต่อมาจะเป็นเมนูที่ 3 จะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีก 1 ชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 ใต้ชุดที่ 6 หน่วยไม่เกี่ยว การรังสรรค์เมนูหรือสถิติรวมนะครับ หลุดอยู่ 8 ครั้ง รวมครั้งที่ 8 ในวันที่ 1 พฤศจิกายนด้วย ตามหลักการทางคณิตศาสตร์โอกาสที่จะกลับมาดับผ่านในครั้งถัดไปอยู่ที่ 95% สำหรับชุดนี้ตามความน่าจะเป็นนะครับโดย1พฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะ10ใต้8 10ออก8 7 10ออก8ก็ถือว่าหลุดส่วน16พฤศจิกายนเมนูอาจารย์ปุ้ยได้รังสรรค์อัตราการปรุงเมนูดับเฉพาะ10ใต้3หน่วยไม่เกี่ยวชุดนี้ก็ยังน่าติดตามนะครับ เป็นเมนูที่3ต่อมาจะเป็นเมนูที่4จะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีก1ชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ10ใต้ชุดที่1หน่วยไม่เกี่ยว อัตราการรังสรรค์เมนูสถิติรวมหลุด2ครั้งโดย1พฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะ10ใต้9ออก8 7 10ออก8ผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่16พฤศจิกายนอาจารย์ปุ้ยได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะ10ใต้5หน่วยไม่เกี่ยวพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่4ต่อมาจะเป็นเมนูที่5จะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีก1ชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ชุดที่3 10ไม่เกี่ยวการรังสรรค์เมนูนี้รวมสถิติหลุด3ครั้งใน1พฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยใต้0ออก8 7หน่วยออก7ผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่16พฤศจิกายนอาจารย์ปุ้ยได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยใต้2 10ไม่เกี่ยวในเมนูที่5นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่6จะเป็นเมนูของอาจารย์ปุ้ยอีก1ชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยใต้10ไม่เกี่ยวการรังสรรค์เมนูนี้สถิติรวมหลุดอยู่4ครั้งโดยในวันที่1พฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยใต้2ออก8 7หน่วยออก7ผ่านจากที่หลุดในวันที่16ตุลาคมก็กลับมาเดินดีตอน1พฤศจิกายน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่16พฤศจิกายนอาจารย์ปุ้ยได้วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูชุดนี้เพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาดับเฉพาะหน่วยใต้0 10ไม่เกี่ยวในเมนูที่6นะครับพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่7จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้งจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ10เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว การรังสรรค์เมนูสถิติรวมหลุดอยู่1ครั้งโดยในวันที่1พฤศจิกายน วิเคราะห์รังสรรค์ออกมาดับเฉพาะ10เหนือ3ออก8 9 8 10ออก9ผ่านสำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่16พฤศจิกายน เมนูอาจารย์กุ้งเมนูที่7ได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะ10ใต้8ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวพิจารณาก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 8 จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้งอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ 10 กับร้อยไม่เกี่ยว การรังสรรค์เมนูสถิติชุดนี้รวมหลุดอยู่1ครั้งโดยในวันที่ 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ 2 ออก 898 หน่วยออก 8 ผ่าน สลับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือ 8 10 กับร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่ 8 พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 9 จะเป็นเมนูของอาจารย์ B&Y จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะร้อยเหนือชุดภาพวิวท้องทะเลสีส้มแดงชุดนี้ การรังสรรค์เมนูในเมนูนี้สถิติรวมหลุดอยู่ 5 ครั้งนะครับ การรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ ดับเฉพาะร้อยเหนือ 012 ออก 898 ร้อยออก 8 ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์ B&Y วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือ 038 038 10 กับหน่วยไม่เกี่ยวท่านใดที่ติดตามก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมาเพื่อที่จะปรุงออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 10 จะเป็นเมนูของอาจารย์ 3D คัตเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว ปี 68 สถิติรวมหลุด 2 ครั้ง นอกนั้นเดินดีนะครับ การรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน อัตราการรังสรรค์เมนูออกมาดับเฉพาะ 10 เหนือ 1 ออก 898 10 ออก 9 ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะ 10 เหนือ 6 ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปรังสรรค์เมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 11 จะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลือ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ทุกหลัก การเดินของอัตราการรังสรรค์เมนูก็ยังเดินดีโดยในวันที่ 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับ 6 ออกขอไปครับดับ 1 ออก 8 7 ผ่าน สลับการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ทุกหลักดับ 6 ในเมนูที่ 11 พิจารณาก่อนนำไปรังสรรค์ออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 12 จะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลืออีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูไม่น่ามาใต้ สถิติก็ยังเดินดีโดย 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับ 3 ออก 8 7 ผ่าน สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน เมนูอาจารย์เทพบรรลือได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับใต้ทุกหลักดับ 5 พิจารณาอัตราการรังสรรค์เพื่อที่จะตวงเมนูออกมาเพื่อที่จะปรุงออกมานะครับอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ในเมนูที่ 12 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 13 จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุด วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ตัวตรงนะครับ เป็นชุดปากกาเขียน การรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดับใต้ตัวตรง 1632 9045 8703 0 5874 แล้วก็ 29 ออก 87 ก็ถือว่าหลุด โอกาสความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์การรังสรรค์เมนูอยู่ที่ 90-95% ที่จะกลับมาเดินดีในครั้งถัดไปหากครั้งไหนที่หลุด โดยในวันที่ 16 พฤศจิกายน ท่านอาจารย์วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับใต้ตัวตรงก็จะมีดับ 3261 2974 0358 9016 แล้วก็ 45 พิจารณาการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 14 จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับ110หน่วยเหนือการรังสรรค์เมนูสถิติรวมหลุดอยู่ 6 ครั้ง อัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับ110หน่วยเหนือ 6 ออก 898 ผ่านสำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับ110หน่วยเหนือ 5 นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่ 14 ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 15 จะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิง ภาพดอกชบาสีแดง การรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาระดับเฉพาะร้อยเหนือ 4 ออก 898 ร้อยออก 8 ผ่านสำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์เวียงพิง วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ 3 10 กับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ 15 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 16 จะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิงอีกหนึ่งชุด ชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ 10 กับหน่วยไม่เกี่ยวการรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ 4 ออก 898 ร้อยออก 8 ผ่านสำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ 16 พฤศจิกายน เมนูอาจารย์เวียงพิงวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือ 2 10 กับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณการนำไปรังสรรค์ปรุงเมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 17 จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ล จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู ดับเหนือ 30 ชุดคูณ 6 กลับ การรังสรรค์หรือการปรุงเมนูชุดนี้ในวันที่ 1 พฤศจิกายน ใน 30 ชุดคูณ 6 กลับ ดับผ่านนะครับ ออก 898 เรามาพิจารณาอัตราการรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะคัดสรรปรุงเมนูออกมาในวันที่ 16 พฤศจิกายน 30 ชุดคูณ 6 กลับก็จะมีดับอัตราการปรุงดังนี้ 1 2 3 1 6 7 1 7 8 2 3 4 2 3 5 2 3 6 2 3 7 2 3 8 2 3 9 2 6 7 2 7 8 3 6 7 3 7 8 4 6 7 4 7 8 5 6 7 5 7 8 6 7 8 7 8 9 0 1 9 0 2 3 0 2 9 0 3 9 0 4 9 0 5 9 0 6 7 0 6 9 0 7 8 0 7 9 แล้วก็ 0 8 9 พิจารณาในเมนูที่ 17 อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำไปคัดกรองอัตราการปรุงออกมาเพื่อที่จะให้ได้เมนูที่อร่อยในวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 18 จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ล จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเหนือตัวตรง การรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายนดับผ่านนะครับ ออก 98 สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน รังสรรค์อัตราการปรุงอยู่ที่ดับเหนือตัวตรง 1121 3181 1222 3282 1323 3383 1424 3484 1828 3888 1020 30 แล้วก็ 80 ในเมนูที่ 18 พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 19 จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ล จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเหนือตัวตรง การรังสรรค์ขอไปครับดับใต้ตัวตรงนะครับ การรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน ก็ดับผ่านนะครับ ออก 87 สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ตัวตรง ก็จะมีดับ 1415 18 19 24 25 28 29 44 45 48 49 54 55 58 59 84 85 88 89 94 95 98 แล้วก็ 99 ในเมนูที่ 19 นะครับ ก็พิจารณาอัตราการปรุงเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 20 จะเป็นเมนูของอาจารย์ เจนะครับ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนู เป็นชุดการตวงเมนูดับปักหลัก 10 หน่วยเหนือ การรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดับ 10 เหนือ 5 กับ 4 ดับหน่วยเหนือ 6 ออก 9 8 10 ออก 9 หน่วยออก 8 ผ่าน สำหรับการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน เมนูอาจารย์เจได้วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 เหนือ 8 กับ 9 แล้วก็ดับเฉพาะหน่วยเหนือ 4 พิจารณาการรังสรรค์เมนูอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 21 จะเป็นเมนูของอาจารย์เจอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับปักหลัก 10 หน่วยใต้ การรังสรรค์เมนูเพื่อที่จะปรุงเมนูออกมาในวันที่ 1 พฤศจิกายน ดับ 10 ใต้ 0 กับ 4 ดับหน่วยใต้ 8 ออก 8 7 10 ออก 8 หน่วยออก 7 ก็ผ่านทั้ง 10 แล้วก็หน่วย สลับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน เมนูอาจารย์เจได้วิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับเฉพาะ 10 ใต้ 8 กับ 9 แล้วก็ดับเฉพาะหน่วยใต้ 5 นะครับ พิจารณาการรังสรรค์อย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ แล้วก็เมนูที่ 22 นะครับ เมนูสุดท้ายจะเป็นของอาจารย์เจอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์เมนูดับใต้ทุกหลัก การรังสรรค์เมนูในวันที่ 1 พฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับ 5 นะครับ ออก 8 7 ผ่าน สำหรับอัตราการรังสรรค์เมนูในวันที่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์เจได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ ดับใต้ทุกหลัก ดับ 4 นะครับ ก็พิจารณาอย่างมี วิจารณญาณต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นทั้ง 22 เมนูนะครับที่นำมานำเสนออัตราการรังสรรค์เมนู เพื่อที่จะคัดเลือกเครื่องปรุงนำไปปรุงเมนูออกมานะครับ ในการเรียนรู้ต่างๆแต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไปและขอขอบคุณในการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์นะครับที่ได้คำนวณและวิเคราะห์เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตลับขนมไทย 16 พฤศจิกายน 2568 ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ